โดนกันถ้วนหน้า สวัสดีครับ พบกับจตุพลชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับบทลงโทษของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่านะครับกับบทลงโทษ เก้า สโมสรนะครับ ที่ถอนตัวจากซูเปอร์ลีกนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ อ่า สำหรับบทลงโทษของสหพันธ์ ฟุตบอลยุโรปนะครับหรือว่ายูฟ่านะครับแถลงสั่งลงโทษทั้งหมด เก้า สโมสรนะครับที่ถอนตัวจาก ยูโรเปี้ยนซูเปอร์ลีกนะครับ โดยสั่งการให้บริจาคเงินรวมกัน สิบห้า ล้านยูโรเพื่อฟุตบอลเด็กเยาวชนรวมถึงฟุตบอลรากหญ้าแต่ละท้องถิ่นนะครับทั่วยุโรป รวมถึงในสหราชอาณาจักร อ่าก่อนอื่นเลยเรามารู้กับ สิบสอง สโมสรที่ตั้ง ที่ประกาศก่อตั้งซูเปอร์ลีกนะครับก็ แต่โดนกระแสต่อต้านจากแฟนบอลทำให้ถอนตัวในครั้งนี้นะครับ อ่า ก็มาดูครับ อ่าสโมสรแรกนะครับในกลุ่มฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับประกอบด้วย นะครับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีอาร์เซนอลและก็ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ และสองทีมจากอิตาลีก็มีอินเตอร์มิลานและก็ ยูเวนตุสและก็เอซีมิลานนะครับสเปนก็มีแอตเลติโกมาดริด นะครับบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดนะครับเป็นตัวตั้งตัวตีในก่อตั้งครั้งนี้นะครับ ล่าสุดนะครับเก้าสโมสรที่ขอถอนตัวไป ไม่ว่าจะเป็น หก ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับ สองทีมจากอิตาลีและก็หนึ่งทีมจากสเปนนะครับ พรีเมียร์ลีกที่ถอนทีมทั้งหมดเลยก็มีเชลซี แมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์และก็อาร์เซนอล ส่วนอิตาลีก็มีอินเตอร์มิลานและก็เอซีมิลานนะครับแล้วก็ สเปนก็มีแอตเลติโกมาดริดที่ถอนนะครับ ก็บทลงโทษนะครับก็บทลงโทษแรกก็คือ ให้ ร่วมกันบริจาคเงินนะครับสิบห้าล้านยูโรนะครับ เพื่อ ฟุตบอลเด็กเยาวชนนะครับ สองครับยังจะถูกหักรายได้จากการแข่งขัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้จากการแข่งขัน แต่หักหนึ่งฤดูกาลนะครับซึ่งเงินเหล่านี้นะครับก็จะนำไปจัดสรร พร้อมอะไรครับใช้จ่ายอีกหนึ่งร้อยล้านยูโรหาก ทีมใดพยายามเข้าร่วมการแข่งขันซูเปอร์ลีกนะครับ โดยในการแถลงครั้งนี้นะครับก็มีเพียงสามสโมสรนะครับที่ยังไม่มีการถอนตัวคือ เรอัลมาดริด บาร์เซโลนาและก็ยูเวนตุสนะครับก็จะโดนบทลงโทษที่หนักขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ ซูเปอร์ลีก ยังเป็นข้อครหาสำหรับแฟนบอลที่รับไม่ได้ที่ออกมาประท้วงในศึกแดงเดือดนะครับทำให้ไม่สามารถแข่งขันได้ นะครับ ก็ลามไปถึงการ ที่แฟนบอลต่อต้านกุลตระกูลเกลเซอร์ต่อต้าน อาร์เซนอล อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เก้า สโมสรที่ถอนออกมาแล้ว แต่โดนบทลงโทษสถานเบา แต่อีก สาม สโมสร ยูเวนตุส เรอัลมาดริด และก็บาร์เซโลนาจะโดนโทษอะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันใน เทปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเพื่อเป็น กำลังใจให้กับ ทีมงานด้วยนะครับ